ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอล KHONKAEN UNITED ทุกท่านนะครับ8 เดือนที่ผ่านมาพวกเราทำงานอย่างหนักเลย เริ่มตั้งแต่แมตช์กาฬสินธุ์นะครับ หลายๆคนอาจจะ ผิดหวังในตั้งแต่นัดแรกนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับทำให้น้องๆนักเตะทุกคนนะครับ ต้องระวังนะครับทุกๆทีม ดิวิชั่น 2 ปีนี้ในภาคอีสานสนุกมากนะครับ เลยอยากจะขอให้แฟนๆ KHONKAEN UNITED ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ในนัดหน้านะครับกาฬสินธุ์ขอให้พวกเราไปกันเยอะๆนะครับ พวกเราจะไปฉลองแชมป์ดิวิชั่น 2 ภาคอีสานปี 2015 ด้วยกันนะครับ ถ้า ขาดตกบกพร่องเรื่องใดก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีคุณไม่มีเรานะครับ เจอกันขอบคุณครับ
ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นในบ้านนัดสุดท้ายสำหรับรอบธรรมดา เราได้ชัยชนะแล้วก็เราก็เป็นจ่าฝูง สัปดาห์หน้าเนี่ยเราไปเตะนัดสุดท้ายของรอบธรรมดาที่กาฬสินธุ์ถ้าเราชนะเราก็จะได้แชมป์ เราจะไปฉลองแชมป์กันที่นั่นนะครับ ผมมั่นใจว่าเราทำได้ ขอบคุณแฟนบอลวันนี้มาเชียร์กันเยอะมากนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็น้องๆทุกคนด้วย วันนี้สู้แบบ ถวายชีวิตเลยนะครับ หลังจากที่เราผ่านเกมกดดันมาหลายๆเกม วันนี้ทุกคนทำได้ดี แล้วก็ยังเหลือเกมสำคัญอีกนัดหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ต้องการเพียงแค่เข้ารอบแชมเปี้ยนลีก เราต้องการคว้าแชมป์เพื่อเป็นถ้วยใบแรกสำหรับสโมสรใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งมาไม่ถึงปี ขอบคุณแฟนบอลนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็อยากขอบคุณ ชาว ครอบครัวจงอางทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจ พวกเราทุกแมตช์ ที่มาแข่งขัน ก็ วันนี้ภูมิใจมากครับที่เก็บชัยได้ แล้วยังเหลือแมตช์สุดท้ายครับ เราจะไปเก็บชัย ถ้าเก็บชัยได้ไม่ต้องไปหวังผลจากทีมอื่น เราจะเป็นแชมป์ที่กาฬสินธุ์ครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณก่อนหนึ่งก็ขอบคุณแฟนบอล KHONKAEN UNITED นะครับ พวกผมก็ทำได้สำเร็จแล้วในนัดรองสุดท้ายก็คือ เอา3แต้มมาฝากแฟนบอลของเรา แล้วก็นัดต่อไปเราจะไปฉลองแชมป์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอให้แฟนบอล KHONKAEN UNITED ไปกันเยอะๆนะครับ เพราะแมตช์สุดท้ายพวกผมก็อยากได้กำลังใจจากแฟนบอลให้มากๆ แล้วก็ จะนำชัยชนะมาแล้วก็นำถ้วยกลับมาที่บ้านขอนแก่นเราครับ ขอให้แมตช์หน้าแฟนบอลไปกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็ผมวิโรจน์ศิลาโพนะครับ เป็นผู้นำเชียร์อยู่นะครับ ก็ ความรู้สึกวันนี้รู้สึกว่า ทุกคน กองเชียร์ทุกคนเนี่ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับร้องเพลงเชียร์ตลอด 90 นาทีจริงๆ ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆคนนะครับ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรา ช่วยๆกันแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ เราจะไป ที่ เยือนกาฬสินธุ์นะครับผม ก็ยังไงฝากกองเชียร์ไปเยอะๆนะครับ ร่วมกันร้องเพลงเยอะๆ เพราะว่า เราจะไปฉลองแชมป์กัน ขอบคุณครับ
ค่ะก็ดีใจนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกคนด้วยเนาะแมตช์ต่อไปที่ไปแข่งที่กาฬสินธุ์ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเยี่ยมหรือเปล่าเนาะก็สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้รู้สึกว่ามีความประทับใจมากนะครับ ที่เราเก็บแต้มได้นะครับ ที่บ้านเรา 3 แต้มวันนี้นะครับ นักเตะเราทุกคนเล่นได้ประทับใจมาก และก็เล่นได้ที่สุดมากเลยครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้เป็นนัดที่สนุกมาก เป็นนัดสุดท้ายของในบ้านค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนไปนัดกาฬสินธุ์เยอะๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นนัดสุดท้ายแล้วก็อยากให้ไปดูฟอร์มขอนแก่น เราจะขึ้นD1ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้นะคะ มันมากแล้วก็กองเชียร์เยอะมากๆ แล้วแบบโคตรมันอ่ะจริงๆอ่ะทายไว้อ่ะ3-0จริงๆ น่าจะได้อีกลูกหนึ่งด้วยซ้ำแล้วก็เราเหลือนัดสุดท้ายนะคะที่กาฬสินธุ์ไปกันให้เยอะๆ ไปฉลองแชมป์ด้วยกันนะคะ อย่าลืม KHONKAEN UNITED สู้ๆ love you บ๊ายบาย
วันนี้เป็นแมตช์ที่สะใจมากครับ สุดยอด แชมป์ครับแชมป์อยู่ในมือครับ อย่าลืมนะครับ แมตช์หน้าวันที่ 26 ไปเชียร์กันที่กาฬสินธุ์เยอะๆนะครับ KHONKAEN UNITED ครับ สุดยอด